ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ยกแขมาได้สิบห้าเซนนะครับ สิบห้าเซน นี่ครับ แขสุดท้ายอยู่นี่เลยนะครับเพิ่งยกมารอบมาสักครู่นี้เองนะครับ สิบห้าเซน ผมก็จะได้ความกว้างของกระชังสามสิบเซนนะครับ ผมก็จะพอแล้วนะครับ <coughs> ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ถ้าพี่น้องต้องการมัน กว้างกว่านี้พี่น้องก็ยกแขเพิ่มมานะครับ สิบ สี่สิบห้าสิบก็แล้วแต่นะครับ ก็พี่น้อง วัดเอาอย่างนี้เลยนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของความกว้าง ครึ่งหนึ่งของความความกว้างที่พี่น้องต้องการนะครับ พี่น้องก็วัด ตามนี้เลยนะครับ แต่พี่น้องยกแขนมาห้าเซนก็ความกว้างสิบเซนนะครับ พี่น้องก็ไล่มาเลยนะครับสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ก็ไล่มาครึ่งหนึ่งนะครับ จะมัน ยาวมาเรื่อยๆเลยนะครับแปดสิบ เก้าสิบ พี่น้องก็วัดประมาณนี้นะครับพอพี่น้องใส่ขอบ เอ่อ จุดที่เราละแขสุดท้ายนะครับพอเราใส่ขอบขยายแล้วมันก็จะได้สามสิบนะครับ ได้ ความกว้างตามที่เรากำหนดเลยนะครับก้นกระชังก็จะตึงอย่างนี้เลยนะครับ ก้นกระชังจะตึงอย่างนี้เลย ถ้าเราใส่ขอบนะครับ จากนี้ผมก็จะ ไม่ยกแขมาแล้วนะครับก็จะ ละแขทิ้งแขแล้วนะครับ จากนี้ผมก็จะถักสานลำตัวไปนะครับ ลำตัวผมก็จะเอายาวสักสามสิบเซนก็พอครับพี่น้อง ก็ความกว้างสามสิบผมเอาลำตัวสามสิบก็พอนะครับ แล้วก็จะถักสานคออีก สักยี่สิบห้า สามสิบเซนประมาณนี้นะครับรวมๆแล้วก็น่าจะ อยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับถ้าเราวัดจากจุดก่อก้นไปหาปากกระชังนะครับ ครับเดี๋ยวก็ คอยมาติดตามชมกันอีกทีนะครับว่า ถักสานลำตัวแล้วนะครับ รวบคอถักสานคอ ไปหาปากแล้วมันจะรูปทรงออกมาจะสวย ไหมนะครับ แต่ก็คร่าวๆก็จะประมาณประมาณ ใบก่อนๆหน้านี้แหละครับพี่น้อง แต่ว่าใบมันเล็กลงมาแค่นั้นเองนะครับ ก่อนๆหน้านี้ผมถักสานอยู่ สี่สิบห้าสิบ เซนมันก็จะกว้างกว่านี้นะครับ ใบนี้สามสิบเซนก็จะเล็กลงมานะครับก็จะกลายเป็นถุงใส่ปลาใบเล็กๆนะครับ หรือว่ากระชังเล็กๆนะครับก็แล้วแต่ว่า เราจะเรียกนะครับพี่น้อง จะเรียกถุงใส่ปลาหรือจะเรียกกระชังก็ได้หมดเลยแล้วแต่เรา นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่ สงสัยนะครับว่า อยากจะได้ความกว้าง เท่านี้ครับจะต้องยกแขนขยายความกว้างมาแค่ไหนนะครับพี่น้องก็วัดเอาประมาณนี้เลยนะครับพี่น้องวัด ข้างเดียวนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของความกว้างครับถ้า เต็มเต็มเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็จะ เต็มนี้ครับ คือเราวัดเอาแค่ครึ่งวงกลมนะครับเราวัดแค่ครึ่งวงกลมครับถ้าเกิดว่าเต็มเต็มมันก็จะกว้างอย่างนี้ นะครับ พี่น้องก็คำนวณประมาณนี้นะครับ แล้วก็คอยมาติดตามชมอีกทีนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องก็ จากจุดละแขมานะครับผมถักสานมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ประมาณ สิบเซนนะครับ สิบเซนครับเชือกมันหมดครับผมก็จะเปลี่ยนสีเชือกเลยนะครับ ชุน ต่อนะครับที่เราต่อวนไปทางด้านซ้ายนะครับ จากตาที่หมดนะครับพี่น้องก็เสียบปลายเชือกลงไป แล้วก็มาบีบพับไว้นะครับ ตักสามทีนะครับ ตักสามที ต่อเชือกปกตินะครับพี่น้องแต่เราเปลี่ยนสีไปด้วยเลยนะครับก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็ผ่ากลางตานี้มา พี่น้องก็จะเห็นว่าปลายเชือกจะไปทางด้านนี้นะครับ เวลาเราถักสานตะข่ายมันจะไม่บิดนะครับ ตะข่ายมันจะไม่บิดนะครับ พอเชือกเราอยู่ทางด้านนี้แล้วก็ถักสานไปทางนี้ได้เลยนะครับ ส่วนชุนหลักนะครับ ชุนหลักพี่น้องก็ ทางด้านขวานะครับปลายเชือกสอดขึ้นมานะครับ สอดขึ้นมาก็มาพับไว้ครับ ก็ตักสามทีเหมือนกันนะครับ ใส่เชือกเยอะก็จะแน่นหน่อยนะครับพี่น้อง ผม เชือกมันหมดชุนเร็วผมเลยใส่เยอะ ครับ ตักสามทีของเราก็ล็อกเลยนะครับ ก็หาครีมดึงปลายเชือก ทางด้าน ที่เราต่อนะครับหน่อยขยับ ชุนต่อก็ดึงนิดนึงนะครับให้เชือกมันแน่นๆหน่อยนะครับ จากนั้นพี่น้องก็ตัดแต่งครับนะครับ พี่น้องก็สังเกตดูนะครับ เชือกที่เราถักสานชุนหลักนะครับก็จะมาอยู่ทางด้านนี้นะครับ เวลาเราถักสานก็ จะไม่ดึงตาข่ายตาเนี่ยบิดนะครับ ตาเขาก็จะไม่บิดนะครับมันก็จะไปปกติของมันเลยนะครับ ปลายเชือกก็จะมาอยู่ทางด้านนี้นะครับ ทีนี้พี่น้องก็ตัดแต่งเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ชุนต่อของเรานะครับ ตะข่ายตานี้ก็จะไม่บิดนะครับ ปลายเชือกก็จะมาทางด้านนี้นะครับแล้วก็จะถักสานต่อไปได้เลย ส่วนชุนหลักของเรานะครับ เชือกนี้ก็จะมาทางด้านนี้ครับเราถักสานก็จะ ไปได้เลยครับ เวลาเราต่อนะครับถ้าเรา ทำไม่ถูกถ้าเชือกทางมาอยู่ทางด้านนี้นะครับพอเราถักสานต่อมันจะดึงตานี้บิดไปนะครับ ถ้าเป็นแหก็จะ มันจะล้างกันอยู่ครับพี่น้องหว่านแหแล้วมันจะไม่ค่อยแตกนะครับ พี่น้องก็เก็บเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างนี้ครับไป ไปใช้นะครับเผื่อพี่น้องจะ ถักสานแหครับ ครับพี่น้อง พี่น้องก็จะเห็นว่า ต่อแล้วก็เชือกก็จะมาทางนี้เลยนะครับจะไม่ดึงตานี้ บิด นะครับ ถ้าเราต่อไม่ถูกมันจะดึงตานี้เรา ตามจะบิดนะครับ ทางด้านนี้ครับ ชุนต่อของเรา ก็ จะมาอยู่ทางด้านทางนี้พอดีนะครับ การถักสานถ้าตะข่ายมันไม่บิดนะครับแหมันก็หวานยังไงก็แตกนะครับ ช่วงต่อเชือกเปลี่ยนชุนก็ต้อง ต้องดูให้ดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ เชือกเขาก็จะมาอยู่ทางนี้เลย ก็จะไม่ดึงตานี้บิด บิดมาครับถ้าตานี้บิดเมื่อไหร่นะครับพอหว่านแหตึง มันก็จะดึงเชือกตัวนี้กลับมา แหมันก็จะพันกันครับตัวเนื้อแหนะครับ จากนี้ผมก็จะถักสานไป ต่ออีกยี่สิบเซนนะครับลำตัวนะครับผมก็จะใช้เป็นสีส้มไปครับ พี่น้องก็ลอง ฝึกหัดทำกันดูนะครับแล้วก็เก็บเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ไปฝึกทำกันดูนะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ พี่น้องสงสัยตรงไหนนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ จะหัดถักสานในความกว้างสามสิบนะครับก็ รอชมนะครับว่าจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับกระชังใบนี้นะครับความกว้างสามสิบ ตะข่ายเซนซีครับผม ใช้ตะข่ายทีนะครับเพื่อ จะได้ใส่ปลาลุงปลาเล็กได้ด้วยนะครับก็เลยทำตะข่ายทีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ไม่ว่าถี่หรือห่างก็ทำเหมือนกันครับพี่น้องก็ เหมือนกันเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ตะข่ายถี่หรือตะข่ายห่างแค่ไหนครับ เกี่ยวก้อยนะครับ เกี่ยวก้อยก็อยู่แล้วครับพี่น้อง ตะข่ายเกี่ยวก้อย ถ้า เกี่ยวก้อยพี่น้องกลัวจะรูดพี่น้องก็ บิดสองรอบนะครับ สองรอบเชือกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สองรอบ สอดเข้ามาครับ แล้วพี่น้องก็ไล่เชือกตรงนี้ข้ามไป ก็จะเห็นอยู่เชือกสีส้มม้วนอยู่สองรอบเห็นไหม ม้วนตานั้นอยู่สองรอบพี่น้องก็สอด ก็นิ้วก้อย ไล่ดีๆนะครับสองรอบ มันจะมีเชือก ที่ยังไม่ตึงก็มีนะต้องไล่ให้ดีนะครับ ก็ไล่ตึงดีแล้วก็ล็อก พี่น้องก็จะสังเกตดูนะครับ ข้อตาก็จะใหญ่ กว่าบิดรอบเดียวแน่นอนนะครับ หรือจะสามทีนะครับ ตักสามทีสอดสองครั้ง พี่น้องก็ทำได้เลยครับ ก็สอด จุดนี้นะครับสองครั้งครับ แล้วก็สอดกันมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาผ่ากลางตา ผ่ากลางตานี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มาไล่ครับ เชือกให้ดีก็ค่อยๆลูดลัดไป ข้อตาก็จะ เท่าๆกันนะครับ เกี่ยวก้อยบิดสองรอบกับ ตักเอ่อสามทีสอดสองครั้งนี่ครับก็เป็นตักสี่สี่สี่ครั้งสี่ทีนะครับ เน้นเหมือนกันครับก็เอาไปใช้ถักสานแหได้เลยครับ แต่กระชังใส่ปลาเชือก ไนลอนโปลีพวกนี้มันแข็งนะครับ เชือกโปลีมันแข็งเราครั้งเดียวก็ไม่ลื่น ไม่รูดแน่นอนครับตะข่ายของเราครับ เท่าที่ผมถักสานมานะครับ พี่น้องก็ลองฝึกหาทำกันดูนะครับ กลับเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขอถักสานช่วงลำตัวสีส้มไปอีกยี่สิบเซน นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเจอกัน นะครับพี่น้อง ก็ดูนะครับ ที่เราต่อมาเนี่ย เชือกเขาก็จะ ไม่บิดตะข่ายตานี้นะครับ ชุนต่อก็อยู่ทางด้านนี้นะครับ ตะข่ายก็จะไม่บิดนะครับ นี่เชือกก็จะอยู่ทางด้านบนไปนี่ จากนี้ผมก็จะถักสาน ต่อไปอีกยี่สิบเซนนะครับ ลำตัวนะครับ แล้วเราก็ ค่อยมาดูตอนที่รวบคอถักสานปากนะครับ ผมก็จะเอายาวไปสามสิบเซนเหมือนกันนะครับเอาคอสั้นพอนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเอรันเอรันไซล่าและพาธรรมนะครับ ก็คอยติดตามชมนะครับ อี พีหน้านะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอ จบ ประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้องก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า ก็ถักสานลำตัวไปปกติเลยนะครับก็ต่อถักสานจน ได้ความยาว รวมจากที่จุดเราละแขนมาสามสิบเซนครับช่วงของลำตัวนะครับ ก็จะ มาเช็ค แขนนะครับแล้วเราก็จะไปรวบคอกันนะครับว่า จะใช้คอเล็กแค่ไหนนะครับเดี๋ยวก็มาชมกันต่อ อี พี หน้านะครับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอ ฝากไว้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ดูคลิป สั้นๆไปก่อนนะพี่น้อง คลิปยาวมัน กลัวพี่น้องจะเบื่อซะก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมา แนะนำให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอรันเยรันเสล่าและพาธรรม แล้วมาติดตามชมกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับผม